ครับ ภัตตาคารบ้านถ่อนนะครับ มื้อแลงนี่แวะตลาดครับ มีเมนูคือ อ่อมหวายครับ หรือว่าแกงหวายนะครับ ใส่กับเห็ดเผิ้ง นะครับ แล้วก็ใส่เอ็นไก่ นะครับ ปกติก็สิใส่เป็นหนังหมูก็ได้นะครับ แต่มื้อนี้ผมสิลองเฮ็ดใส่เป็นเอ็นไก่ครับ เริ่มแรกครับ เราก็ตำเครื่องก่อน นะครับผม พริกสดแล้วก็ หอมหัวแดง หอมแดง นะครับ พร้อมใส่เกลือลงนี้ ใส่ข้าวเบือ เมนูนี้ ใส่ข้าวเบือ นะครับ ข้าวเบือสิเฮ็ดให้นัวขึ้น วิธีการก็คือเอาข้าวสารข้าวเหนียวนะครับ มาแช่น้ำประมาณครึ่งชั่วโมง มาตำครับ บดให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับนะ ครับ เฮามาเอาพริกที่เฮาตำไว้นะครับ พริกใส่หอมแดง แล้วก็ใส่ พริกแห้งนะครับ มาผัดนะครับ ลงมาลวนนะครับ ผัดใส่กับ เอ็นไก่นะครับ ที่เฮาล้างสะอาดแล้ว ผึ่งไว้ให้แห้งแล้วนะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุง เฮาก็มีน้ำปลานะครับ มีชูรสนิดนึงนะครับ แล้วก็ น้ำ ปลาร้านะครับ ลวนให้สุกประมาณ 70% พอนะครับ ต่อไปเฮาก็เปลี่ยนครับ นะครับ ผัดเสร็จเปลี่ยนเอาที่เฮาลวนเสร็จเอามาลงหม้อนะครับ เพื่อเฮาจะได้เติม น้ำนะครับ จะเป็นน้ำยานางนะครับนะ ครับ เฮาจะ ทำการต่อเนื่องเลยครับ โดยที่เฮาบ่ได้ปิดไฟนะครับนะ เปิดไฟต่อครับ เปลี่ยนเป็นหม้อเสร็จบัดนี้เฮาจะได้เอาน้ำยานางลงนะครับนะ เป็นสูตรสำเร็จของเฮา ต้องมีน้ำยานางนะครับ น้ำยานางเขียวๆ เฮานี่แหละครับ เอาลง นะครับ พร้อมกับ ผักนะครับ ผักที่มีตะไคร้นะครับ มีลูกโดดนะครับ มีพริกหน่วย พริกสดเฮานี่แหละ นะครับ เอาไปลงพร้อมกันเลยครับ กับน้ำยานางนะครับนะ โอเคครับ ผมได้เทน้ำยานางใส่กับ ลูกโดดนะครับ แล้วก็ หอมแดงซอยหยาบนะครับ แล้วก็มีหอมต้นนำครับ นะครับ เอาเทลงพร้อมกันเลยครับ นะครับ ปรุงไปเรื่อยๆ นะครับ โดยที่ไฟเฮาก็ตั้งไปเรื่อยๆ นะครับ นะครับ คนๆๆ จักหน่อยครับ ต่อไปจะเป็นกรรมวิธี ใส่ข้าวเบือนะครับ ต่อไปครับ เป็นข้าวเบือที่เฮาตำละเอียดไว้แล้วครับ ที่เฮาตำไว้แต่ต้นแล้วนะครับนะ ใส่ข้าวเบือ ข้าวเบือ ข้าวเบียร์ หรือหยังบ้านเฮาเอิ้นข้าวเบือนะครับ นะครับ เฮาต้องคนนะครับ ข้าวเบือเนี่ยมันจะไปติดก้นหม้อนะครับ เพราะว่าหม้อมันมีแฮง มีความร้อนอยู่ มีไฟมีความร้อน มันจะเฮ็ดให้ข้าวเหนียวไปติดอยู่ก้นหม้อนะครับ ต้องคนๆ ก่อนช่วงแรก แล้วก็น้ำล้างครกนะครับ ล้างน้ำแซ่บน้ำนัวครับ อยู่หม่องนี้แหละครับผม ครับผม ต่อไปก็เป็นขั้นตอนสำคัญครับ คือที่เด็ดครับ คือหวายนะครับ หวายผมไปซื้อนี่เขาปอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เพราะว่าผมมาปอกคือสิบ่ไหวครับ มันมีหนามมีหยังหลายนะครับ เฮาบ่สะดวก เฮาบ่เคยเฮ็ดนะครับ ไปซื้อหวายที่เขาปอกมาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็นำมาต้มนะครับ ถ้ามักรสขมก็ต้มจักน้ำหนึ่งครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับ คันบ่มักขมก็ ต้มจัก 2-3 น้ำก็ได้ครับต้มเสร็จแล้วก็เอามาแช่ไว้ในน้ำเย็นนะครับบ่แม่นน้ำเย็นครับเอาน้ำธรรมดาเฮานี่แหละครับน้ำธรรมดาเฮาก็ได้นะครับเพื่อบ่ให้ไอ้ตัวหวายมันเสียสภาพนะครับมันสิได้ขาวสีขาวคือเก่าครับแล้วก็ปรุงรสชิมอีกรอบนึงครับโดยน้ำปลาร้านะครับใส่ยักทัพพีครึ่ง นะครับชิมตามใจชอบนะครับมักรสชาติใดก็ปรุงอีกรอบนึงครับอาจจะเป็นการปรุงครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ตามด้วยเห็ดเผิงนะครับ ภาษาภาคกลางเขาเอิ้นเห็ดหยังผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับแต่ว่าแม่ค้าบอกว่าเห็ดเผิงว่าคันต้มใส่กับแกงหวายแกงใส่กับแกงหวายเนี่ยมันเข้ากันได้ดีนักแลนะครับสำหรับ เห็ดเผิงว่าซั่นครับเพิ่นว่าเพิ่นแนะนำมากครับต่อไปก็ปิดฝานะครับปิดฝาหม้อให้มันอบอยู่ข้างในนะครับให้เห็ดมันสุกนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็มีใส่ผักครั้งสุดท้ายแล้วครับ จะเป็นต้นหอม1นะครับแล้วก็ ใบแมงลัก2นะครับแล้วก็3ก็มีผักชะอมผักขาบ้านเฮานะครับใส่เป็นกรรมวิธีสุดท้ายเลย นะครับจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วในการ แกงหวายหรืออ่อมหวาย บ้านเฮานะครับเป็นสูตร ของอีสานโดยแท้นะครับ ต่อไปเฮาก็ ลงไปแล้วครับผักเฮาเสร็จตั้งไว้จักหน้อยนึงให้ผัก พอยุบจักหน่อยครับเฮาก็เรียบร้อยแล้วครับ ตักเสิร์ฟได้เลยครับบัดนี้แซ่บขนาดถึงนัวนะครับบ่ต้องห่วงเลยครับ ไม่มีน้ำตาลครับนะครับ สูตรอาหารอีสานนี่กินได้สบายนะครับสำหรับคน เป็นโรคภัยเกี่ยวกับเบาหวานกินได้นะครับเฮาบ่มีน้ำตาลเลย ในการปรุงครั้งนี้นะครับอาหารอีสานมีแต่เกลือ นะครับมีเกลือใส่เกลือเป็นตัวหลักเลยนะครับตั้งแต่ขั้นตอนการตำ พริกแกงนะครับ แต่สำหรับคนเป็นโรคเกาต์นะครับโอ้ มีแต่ของพิษโรคเกาต์มันนะครับอยู่ในนี้ นะครับบ่ว่าจะเป็นยอดชะอมครับบ่ว่าจะเป็นไก่เอ็นไก่นะครับบ่ว่าจะเป็น พืชสีเขียวนะครับ ครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่สำหรับผมนี่บ่มีปัญหาแต่อย่าไปกินกับเบียร์ครับนะครับคันกินกับเบียร์นี่มีปัญหาแน่นอนสำหรับผม นะครับ โอเคครับมื้อนี้เราก็ได้เมนูอ่อมไก่นะครับนะอ่อมเอ็นไก่ ใส่ หวายนะครับกับผักยอดผักชะอม นะครับกับเห็ดเผิงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับนะครับสวัสดีครับผม